สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่อีกแล้วนะคะกับพี่ตองค่ะมื้อนี้อยู่กับพ่อใหญ่สายฝน100โลนะคะพี่น้องมื้อที่2ของพ่อใหญ่แล้วนะคะ มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเอาคลิปพ่อใหญ่พึ่งมาลงนะคะปลาถือคักพี่น้องได้100กิโลพ่อใหญ่สายฝนถือคักถือสุบาทพี่น้องมื้อที่2พ่อใหญ่แล้วเนาะ ปลาเฮาเว้าแล้วกะ ไปรับชมพ่อใหญ่สายฝนยกสะดุ้งกันได้เลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องถือคู่บาทแต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่มีแนวตักเนาะพี่น้อง ก็ยังว่าคนอยู่บ้านบ่แนวตักมาให้เรา วางลงปุ๊บเราก็ยกเลยพี่น้องน้ำแห้งๆจักหน่อยเนาะสะดุ้งต้องขาแข็งเนาะพี่น้องอุ้ยเบิ่งมันเต้นพี่น้อง สะอ่อนครับพี่น้องเอ้ยบาทนี้เท่าไหร่ครับพี่น้อง3พี่น้อง4พี่น้องโอ้ยเบิ่งโตรอดก็มีนะคะสะดุ้งเล่าห่างเนาะ3เส้นหาคัดเอาแตะโตงามๆโตสวยๆพี่น้อง บ่ได้เลือกอะเอาตัวน้อยมันรอดกับปล่อยมันไปพี่น้อง เบิ่งเล่า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ผู้ที่ถ่ายคลิปนี่ก็บ่แม่นหยังเด้กางสะดุ้งไว้แล้วแต่ว่าขออนุญาตพ่อใหญ่เราถ่าย โอ้ยบาดนี้เท่าไหร่พี่น้อง3กางสะดุ้งไว้แล้วแต่ว่าเจ้าของเห็นพ่อใหญ่เราถือดีก็เลยขออนุญาตเล่ามาถ่ายคลิปไปให้พี่ให้น้องได้รับชมได้เบิ่งกันเนาะพี่น้อง ท่าเดิมเนาะค่ะท่าบ้านดงไลมือที่2นะคะพ่อใหญ่เราก็ยกอยู่นี่2มือแล้วค่ะน้ำมาแฮงโอ้ยบาดนี้พี่น้องเป็นโลเลย ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนคักค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ไปผู้มาค่ะมีผู้ไปแน่ผู้มาแน่จั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ได้หลายแล้วก็เมื่อพี่น้องฝากกดติดตามตองรักไพรัตน์ในเด้อค่ะช่อง YouTube ค่ะช่องใหม่เนาะค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเพิ่นแล้วเพิ่นพอแล้วเพิ่นก็เมื่อพี่น้องผู้ใดบ่คันพอก็ตึกต่อไปเนาะพี่น้องหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะโอ้ยบาดนี้ก็ถือพี่น้อง ห้าพี่น้องโอ้ยพ่อใหญ่แหม ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนคักพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่เลาว่าเลากะให้เมียเลาเอาเมือขายล่ะพี่น้องเที่ยหนึ่งแล้วค่ะเนาะค่ะอันสำหรับผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ แวะซื้อได้เด้อค่ะพ่อใหญ่สายฝนเลาก็ขายคาหนองเลยพี่น้องผู้ใดที่อยากได้ก็แวะมาซื้อกับเลาได้เนาะถือคักป๊าดพี่น้องบาดนี้แหม กิโลเป็นกิโลเป็น10เป็น20ตัวพี่น้องโอ้จะแม่นข้อยสะอ่อนเนาะค่ะป๊าดที่โธ่พี่น้องเอ้ยจะแม่นถือคักนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าปลาขึ้นเนาะมื้อมันขึ้นก็ตึกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นถือกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนะคะถ้าแม่นผู้ทายอยู่นี่ถ้าถือคือจั่งพ่อใหญ่นี่ก็จะบ่อยากกินข้าวเลยพี่น้องก็จะตึกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นคือกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้อยสะอ่อนเลา จะแม่นเลาดูเลามันค่ะพี่น้องอันนี้ก็ เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องชาวเมืองกาฬสินธุ์หรือชาวอีสานบ้านเฮาคนอยู่ใกล้เคียงเนาะค่ะพอได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะบางคนก็จะอยู่ต่างประเทศเห็นวิถีชีวิตบ้านเฮาก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้องก็นี้เลยค่ะกับพ่อใหญ่สายฝน100โลยกอีกแล้วพี่น้องมาลุ้นกันค่ะบาทนี้จะถืกบ่ เต้นแล้วพี่น้องอุ้ยถืกคือเก่าพี่น้องพุ่นน่ะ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  บาทนี้เท่าไหร่พี่น้องอุ้ยบาทนี้4พี่น้องสะโอ้ยตัวเฮียกับพ่อปังนันพี่น้องเอ้ย สะดุ้งแล้วห่างเนาะพี่น้อง3เส้น5โอ้ยพ่อใหญ่บ่ได้สนใจไผเลยค่ะตึกเอาอยู่ง่อมๆนะคะสองฝั่งห้วยนะคะพี่น้องค่ะตึกกันสุผู้สุคนนะคะเทิงสะดุ้งเทิงแหนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็จะได้กันสุผู้สุคนเนาะค่ะถือโอ้ยบาดนี้พ่อใหญ่ก็ถือแล้วจักโตพี่น้อง สะอ่อนพุ่นน่ะโตปลาพี่น้องเอ้ยจะเป็นโตใหญ่คักนะคะโอ้ย3พี่น้องแต่ว่าโตใหญ่ก็คุ้มค่ะพี่น้องใครก็ยกฟรียกฟ้าวนะคะมื้อนี้อยู่กับฉายานามเลยล่ะเพิ่นตั้งฉายานามให้พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่สายฝน100โลว่าซั่นบ้านดงไลเด้อพี่น้องอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ยกแล้วยกอีกนะคะอู้เต้น โอ้ยพี่น้องบาดนี้ก็เป็นโลจะเป็นค่อยสะอ่อนพี่น้อง ใจหนึ่งอันคนถ่ายคลิปนี่ก็อยากตึกพอแห้งเด้อเด้แล้วตึกน้ำบ่เลิกเด้อค่ะพี่น้องน้ำเพียงอันเลยหัวเข่ามาจักหน่อยนี่พี่น้องแต่ว่าน้ำมันไหลแห้งพี่น้องน้ำมันขึ้นเนาะปลาก็แล่นพี่น้องถืกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้ก็ นี่ล่ะค่ะ คนถ่ายอยู่ตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงๆเด้อพี่น้องแต่ขนาดเที่ยงแต่เก่าปลาจะงดแต่ว่าพ่อใหญ่เลาถืกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นอีแต่มื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ถืกบ่พี่น้องถืกคือเก่าพี่น้อง4โต สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้จะแม่นดูจะแม่นมัน ข่อยเด้อพี่น้องผู้หนึ่งเด้อถ้าถืกจังซี่เบิดมื้อเบิดเว็นข่อยก็อยากตึกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเด้อพี่น้องข่อยบ่กินฮอดข้าวเที่ยงเด้อถ้ามันถืกปานนี้เบิ่งพ่อใหญ่เลายกเอายกเอาเนาะโอ้เต้นก็เต้นพี่น้อง โอ้ยบาทนี้เท่าใดพี่น้องบ่เป็น20 30พุ่นบ่ค่ะ น้ำไหลแห้งเนาะค่ะเบิ่งแต่น้ำเบิ่งแต่สะดุ้งพ่อใหญ่นะคะบิดลึงๆแต่ว่าถืกปลาแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะแม่นข่อยสะอ่อนค่ะ พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าปลาขึ้นค่ะตึกยามใดก็ถืกค่ะพี่น้องบัดยามมันบ่ขึ้นตึกอยู่ลอยๆก็บ่ถืกเบิ่งพ่อใหญ่เลาเก็บค่ะโอ้ย สะอ่อนพี่น้องเบิ่งโตปลามีแต่โตใหญ่ๆปลาแม่ไข่เนาะพี่น้องเนาะหน้านี้เนาะปลายกสะดุ้งธรรมชาตินะคะพี่น้อง ยกน้ำแดง น้ำแรกเลยค่ะของบ้านดงไลนี่ เบิ่งเลายกอีกบาดนี้ถืกบ่พี่น้องมาลุ้นกันค่ะ โอ้เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้ว โอ้ยปลาซุมนี้มาเป็นหมู่เนาะโอ้ยพี่น้องถืกอีกละ โอ้ยบาทนี้3สะดุ้งพ่อตาก็จะ3เส้นหาเด้อพี่น้องมันก็จะห่างๆโตน้อยนี่ลอดพุดปัดพุดปัดออกเลยค่ะแต่ว่าเราบ่ได้หัวซาแต่ขนาดลอดออกแล้วได้ยังถือบาท4บาท5บาทเป็น10ก็มีพี่น้องมันมาเป็นหมู่เนาะปลาสอยแม่ไข่พี่น้องโอ้ย จะแม่นสะอ่อนคักเนาะพี่น้องเอ้ยจะแม่นถืกคักถืกแน่เนาะ โอเคละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตองรักไพรัตน์ในเด้อค่ะ คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้ว สวัสดีจ้า